สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้มาใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยข้าวครับมื้อนี้ ฤดูกาลใส่ปุ๋ยแล้วครับ ข้าวก็กำลังงามครับพี่น้อง นี่ก็ที่ได้มาใส่ปุ๋ยนะครับเด้อ นี่พี่น้อง นี่มาใส่ปุ๋ยมื้อนี้ น้ำก็บ่อยากมีดอกพี่น้อง ปุ๋ยเฮาก็สิหว่านไว้เลยครับ ปลาก็หลายครับพี่น้อง เฮาจะหว่าน หว่าน หว่าน หว่านไป ครับ ตอนนี้ผมก็หว่านได้สองไฮ่แล้วนะครับเด้อ ผมมาเอาปุ๋ย ปุ๋ยเบิดนะครับ กำลังหว่านอยู่ไฮ่ต่อไปพี่น้อง น้ำก็บ่มีแล้วครับ ไฮ่นี่ ไฮ่นี่บ่งามแล้วครับ น้ำมันบ่อยู่ครับ น้ำมันรั่วไป ไฮ่นี่ก็สิใส่ไว้เลยเด้อครับเด้อ เผื่อฝนตกมามันก็ละลายปุ๋ย ไฮ่นี่ยังมีอยู่ครึ่งหนึ่งครับ ผมก็สิหว่าน ฮ้อนก็ฮ้อนครับพี่น้อง แดดก็แฮงกะด้อครับ แดดนะครับ หว่านไปฮอดพุ้นนะครับ ไฮ่สุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ไฮ่นี่บ่งามกว่าหมู่ หว่านไฮ่สุดท้ายเด้อบัดนี้ สิแล้วล่ะพี่น้อง ข้าวกำลังขึ้นงาม น้ำขาดครับ มันเลยบ่งามพี่น้อง น้ำเหลือส่ำนี้แหละครับ เหลือส่ำนี้ครับ ไฮ่นี้น้ำ เราจะหว่านเอาส่ำนี้ครับ นี่ พี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนส่ำใดก็ได้มาใส่ ก็ได้มาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน นี่นะครับ วิถีอีสานบ้านข้อย เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา หอยกะหลายครับพี่น้อง เบิ่งว่า เบิ่ง เบิ่ง พี่น้อง หอยกะหลาย ปลากะหลายเด้อครับเด้อ สิบอกให้ หญ้าก็อยากหลายนำครับ ไฮ่นี่ ไฮ่นี่ผมก็หว่านเสร็จเรียบร้อยเลยเด้อครับเด้อ ฮ้อนครับพี่น้อง แดดแฮง ตอนนี้ผมก็หว่านเสร็จแล้วเด้อครับเด้อ นี่ครับ ผมก็หว่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน วิถีอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ ข้าวบ่งามก็ใส่ปุ๋ยครับ นี่สิได้ใส่อีกอยู่นะครับ ยังใส่ปุ๋ยหมากครับวันนี้ แล้วครับ ข้าวกำลังมานหมดเลย ใส่ปุ๋ยหมากมันเด้อครับเด้อ บัดนี้เด้อ ครับพี่น้อง วันนี้ผมก็หว่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว บ่มีหยังหลายครับ ก็มาถ่ายวิถีอีสานบ้านข้อยให้เบิ่ง นี่ผมก็สิลาไปก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ